ซาลาวา เป็นไรเจอรี่ หนาว อืม นายนี่ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆนะ งั้นเดี๋ยวฉันกล่าวเปิดคลิปให้เองนะ ขอบคุณทุต
แม่งหนาวโว้ย
เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะ อากาศในยามเช้า หนาวกันมั่งไหมเอ่ยฮะ อย่าถามผมนะครับว่าหนาวไหม ต้องถามว่าอาบน้ำไหมดีกว่านะครับนะ ที่บ้านผมอากาศเย็นมากคุณในช่วงเช้าเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ สิบสาม องศานะครับ โอ้โห โดนน้ำแทบไม่ได้ครับ น้ำนี่แบบเย็นเจี๊ยบโดนทีมีร้องฮะ ผมบอกเลย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าน้ำมันเย็นหรือผมเป็นโรคพิษสุนัขหมาบ้าก็ไม่รู้นะครับนะ โอเคทุกคนมาเข้าเรื่องของเราในวันนี้กันดีกว่านะครับ วันนี้เรายังคงอยู่กับเจ้าตัวละครเมเทอร์หรือว่า MEATHEAD นั่นเองฮะ เมเทอร์มีชื่อจริงๆว่า MEATHEAD นะฮะ ผมไม่ได้ไปหาข้อมูลมานะฮะ แฟนๆ Tom and Jerry เขาคอมเมนต์บอกผมนะฮะ น่ารักมากเลยนะครับ ขอขอบคุณด้วยสำหรับข้อมูลนะฮะ โอเคทุกคน วันนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการจัดเซตการ์ดของเจ้าตัวเมเทอร์นะฮะ ขออนุญาตเรียกเมเทอร์ก็แล้วกันนะครับนะเมเทอร์เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เล่นยากนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน มันไม่ใช่ตัวที่กากหรือว่าอ่อนแต่อย่างใดนะครับ เวลาดูคลิปผมเนี่ยฟังดีๆนะครับ จับใจความดีๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันกากหรือว่ามันอ่อนนะครับ แต่ว่ามันเล่นยากนะครับ เจ้าตัวเมเทอร์นะฮะ ตัวนี้มันต้องมีเทคนิคในการเล่นนิดนึงนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมเล่นหนูแล้วเจอคนเล่นเป็นงานแล้วบอกโอ้โห
โอ้ยหมอนี่ pro player เมเทอร์ชัดๆเลยนะเนี่ย
นะนะ ผมก็เลยแบบว่าเออเอาเทคนิคเขามาใช้นะฮะ การจัดเซตการ์ดที่ดีควรมีทั้งหมด สอง เซตด้วยกันทุกคน แต่ถ้าจะให้ดีมากๆเนี่ยต้องมี สาม เซตเลยนะครับนะ เซตที่สามเนี่ยเราจะเอาไปเล่นโหมดผ่อนคลายนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นไงฮะ เพราะฉะนั้นจัดแค่ สอง เซตพอนะครับนะ โอเคครับ มาที่เซตแรกฮะ การ์ดใบแรกนะครับ ละเอียดรอบคอบฮะ การ์ดใบนี้ยังไงก็ต้องใส่อยู่แล้วครับ เอาไว้เหยียบกับดักเหยียบเศษแก้วต่างๆฮะ การ์ดใบที่สองครับ ชาร์จพลังโจมตี การ์ดใบนี้ผมใส่ให้กับแมวทุกตัวนะครับ เพราะผมเป็นคนชอบตีทีเดียวล้มนะฮะ จังหวะต้องเป๊ะ จังหวะต้องแม่นนิดหนึ่งนะครับนะ แต่ปกติเนี่ยจังหวะผมไม่แม่นหรอกครับ ผมใส่ไปที่ๆอย่างนั้นแหละ อ่า มาการ์ดใบที่สามครับ นี่การ์ดใบนี้จะเป็นประเด็นของเราในวันนี้ครับ การ์ดกับดักหนูครับทุกคน ผมคิดว่าการ์ดใบนี้มันสามารถทำ combo กับกับดักปลาป๋องเราได้ เออ ทุกคนผมคิดว่ามันทำ combo ได้นะฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าผมเพิ่งจัดเซตการ์ดเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองฮะ จัดเสร็จปุ๊บอัดคลิปเลยนะครับนะ ไม่มีการศึกษาแต่อย่างใดนะครับ มั่วล้วนๆ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนะ การ์ดใบสุดท้ายครับ การ์ดเพื่อนของสุนัขฮะ การ์ดใบนี้มีประโยชน์มากในกรณีที่เราเจอด่านที่แบบมีสไปซ์อยู่ใกล้ๆรูชีสแล้วเขาดันชีสใกล้เสร็จหรือว่ากำลังดันชีสอยู่แต่อย่างใดเนี่ย เราใส่การ์ดใบนี้เข้าไปเราไปปลุกสไปซ์ได้ฮะ ให้สไปซ์มาช่วยจับหนูนะฮะนะ เออ มีประโยชน์นะฮะการ์ดใบนี้นะครับนะ เซตใบที่สองครับ การ์ดใบแรกครับยังคงเหมือนเดิมนะฮะ การ์ดเหยียบกับดักฮะ ใบที่สองครับผมจะเปลี่ยนแล้วฮะ ผมเปลี่ยนเป็นลูกโชนเผาไหม้ ในกรณีที่เราเจอตัวแก้ทางเราฮะอย่างเช่นหนูราชาหรือว่าทัฟฟี่อัศวินนะครับตัวที่มีเกาะเนี่ยมันจะเหยียบกับดักเราไม่เป็นไรใช่ไหมฮะอย่างเช่นทัฟฟี่อัศวินมาเนี่ยเรียบร้อยเลยครับเดินผ่านกับดักฉิวเลยนะฮะนะแล้วก็ช่วยเพื่อนจากเก้าอี้จรวดได้นะครับเพื่อนก็เหยียบกับดักไม่เป็นไรเพราะเขาสวมหมวกเหล็กอยู่นะฮะนะผมจะใช้การ์ดใบนี้นะฮะมาโซนเก้าอี้นะครับนะเผื่อแบบว่าเราจับเขาได้รัวๆอะไรแบบนี้แล้วเขาก็มาช่วยกันรัวๆนะฮะเขาจะได้ตายเร็วขึ้นนั่นเองนะการ์ดใบที่สามยังคงเหมือนเดิมนะครับชาร์จพลังโจมตีนะฮะและการ์ดใบที่สี่ครับการ์ดใบสุดท้ายการ์ดหวาดกลัวฮะในกรณีที่เราจับเขาได้ฮะแล้วมาผูกกับเก้าอี้จรวดนะฮะเขาจะดันชีช้าลงนะฮะทำให้เพื่อนร่วมทีมของเขาต้องมาช่วยก่อนนั่นเองนะฮะนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเจอคู่ต่อสู้แบบไหนนะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเซตการ์ดสองเซตต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับไปกันครับ
Yeah, boy.
เอาละครับทุกคนมาเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยโหจับคู่นานมากทุกคนผมเจอบอทประมาณสิบกว่าตาได้นะครับนะเราจะเน้นเคลียร์ของไปเลยนะครับไม่ต้องเฝ้าเค้ก อี เอ็กซ์ พี นะครับนะปล่อยเขาเก็บไปเคลียร์ของให้เรียบร้อยแจกงแจกันน้องเป็ดมาให้ทำไมตอนนี้อือไม่เอาครับไม่เอายังไงยังไงอ่าไปเรียบร้อยครับเฮ้ยโบ๊ะเข้าให้เอาไม่โดนได้ไงเมื่อกี้ไม่โดนได้ไงอ่ะโอ้โหปิงนิดๆด้วยปิงนิดๆเอาพริกไทยมาก่อนนะฮะทุกคนอยู่นี่เจอของดีด้วยทุกคนน้ำยานะครับนะเอาละปลา <laughs> ปลาซ่อมบางทางตัวเองนะครับน่ารักมากโอ้โหน้ำยาแบบนี้เลยเหรออย่างนี้ก็หวานนี่ครับนะปล่อยเขาเก็บไปเลยเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้แป๊บนึงก็แล้วกันนะทุกคนโอเควางกับดักไปเลยนะครับนะกับดักนี้สำคัญมากทุกคนเราจะวางโซนเก้าอี้เอาไว้นะครับส่วน skill นั้นเราจะอัพปลากระป๋องแค่หนึ่งนะครับเน้นไปพริกไทยกับ skill ติดตัวนะครับ skill ติดตัวเลเวลสองเราจะผูกเขากับเก้าอี้ได้นานขึ้นนะฮะหมายถึงว่าจับเขาผูกเก้าอี้นานแล้วเขาก็มาช่วยเพื่อนร่วมทีมนานขึ้นอะไรแบบนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวน้ำยาร่องหนไปก่อนมาได้น้ำยาล่องหนสองอันบันเทิงเลยฮะคุณผู้ชม <laughs> โดนแน่นอนบอกเลยนะฮะโดนกับดักผมทำไมทำแบบนี้เออเรียบร้อยเลยครับทัฟฟี่เก็บทัฟฟี่ไปก่อนนะครับเอาไปผูกกับจรวดที่เราวางกับดักไว้นะครับนะอ่าแบบนี้แหละทุกคนพอเราผูกเสร็จนะครับนะเอาพริกไทยมาก่อนนะครับแล้วค่อยวางกับดักแบบนี้นะครับนะอันนี้เป็นขั้นตอนการใช้ skill ที่ถูกต้องนะถ้าวางกับดักเลยไม่ดีนะฮะนะกับดักเราเนี่ยมันวางช้านะครับยังไงเอาเอาไงเอาเอาไงเอาไงฮะเอาไงล่ะอืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเอาไงจะใช้ของปลาใช่ไหมของปลามันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ <laughs> ยังไงครับของปลาไม่ได้ยังไงเอาเอาแล้วก็มาโดนมาโดนเดี๋ยวเดี๋ยววางพริกไทยก่อนวางพริกไทยก่อนเออนะฮะพอวางพริกเออพอหยิบพริกไทยมาปุ๊บเขาจะตกนะครับมาสักครู่นี้ไม่ใช่วางพริกไทยสิ <laughs> ต้องบอกหยิบพริกไทยนะครับนะเอาไงไม่ช่วยเหรอไม่ช่วยเหรอหืมหืมโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยอื เก็บไปหนึ่งแล้วนะครับ อืม มานี่ เอ้า เดี๋ยว ลุกมา พอดี แก
Baba Booey.
โอ้โห จังหวะมันได้ครับ ทุกคน ยังไงล่ะนั่น ยังไงล่ะนั่น หนีไปไหน ขวา ขวา ทัฟฟี่ แกตกลงมาใส่เก้าอี้เรารัวๆเลยนะ ผมบอกไปยังทุกคนว่าเอาเซตการ์ดอันที่สองมานะฮะ นะ เออ ลูกโชนเผาไหม้อะทุกคน คือไม่ได้เอาเซตการ์ดแรกมาวะเนี่ย ด่านแบบเนี้ย ถามว่าเก้าอี้อยู่ข้างล่างแบบนี้ฮะ แล้วสไปซ์อยู่ข้างบนอะไรแบบนี้ แทบไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ การ์ดเป็นเพื่อนกับสไปซ์อะทุกคน เพราะฉะนั้นด่านเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยที่สำคัญนะฮะ เราจะเซตการ์ดมาสองเซตเนี่ยก็เพื่อการนี้แหละฮะ เพื่อด่านด้วยนะฮะ อ่า เขาแก้ทางเราทุกคน เขาปา นะ โอ้ย มันล่องหน มันล่องหนยังไง กิ้งคุรุกคุรุกไปแล้วนะครับนะ อ้าว โดนเดี๋ยวแบบเนี้ย โอ้ เขาให้ เรียบร้อย ไม่โดน เป็นไปได้ เป็นไปได้ โดนไหม อื้อหือ ยังไงล่ะครับ ยังไงล่ะครับ วิ่งไปยาวๆ วิ่งไปยาวๆแบบนี้เรียบร้อยเลย ปลาเข้ากลางลำเลยครับ อ่ะ เก้าอี้จรวดเรา เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวมันล่องหนอยู่นะครับ โจรสลัด โอ้ เดี๋ยว โจรสลัดมันไม่ได้ล่องหนแล้ว อ๋อ อีกตัวหนึ่งมันล่องหนนะครับนะ โอเค ไม่เป็นไร นี่ไง เจอมันแล้ว เจอมันแล้วนะฮะ นะ เจ้าโรบินฮูด เดี๋ยวไปไหนแล้วนะ ทัฟฟี่ ทัฟฟี่รอดไปแล้ว มุดเข้าท่อมั้งเนี่ย อ้าว ตรงนี้ไม่มีท่อ ไม่มีท่อ ก็เสร็จสิครับ ไม่มีท่อแบบนี้ ยังไงเอ่ย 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 หืม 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 นั่นไง <laughs> แม่เราวางกับดักไว้นี่มันดีจริงๆ นะครับนะ โอ้ย โอ้ย ยังไง โอ้ย โดนอีกแล้วครับ โดน โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อืม เจ็บไหมล่ะครับ อ้าว ยังไง <laughs> เขาฆ่าเพื่อนเขาเองว่ะทุกคน เออ อ่ะ เอาพริกไทยมาก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ เออ ถ้าเราวางกับดักนี่ช้านะครับ เมื่อกี้เขาอาจจะปาเหรียญใส่เราทันได้นะฮะ นะ เอาไง เอาดิ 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 ไม่ล้มก็ต้องล้มหรอวะ โดนขนาดนี้นะครับนะ เอา อัพ skill ผิดอีก ดีๆนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมต้องอัพไอ้ไม่ติดตัวก็พริกไทยมาก่อนนะทุกคนนะ อือหือ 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 มาช่วยเพื่อน รักเพื่อนใช่ไหมเราอ่ะ เออ วางกับดักไปก่อนได้นะครับ เออ เนี่ย เวลาจะผูกเขากับเก้าอี้เนี่ย ให้วางกับดักไปก่อนก็ได้นะฮะ แต่ถ้าไม่มีใครเนี่ย ผูกไปเลยนะฮะ แล้วก็เสกพริกไทยออกมาแล้วค่อยวางกับดักแบบนี้จะดีกว่านะครับ นะ อ่ะ โอเคทุกคน เขามาช่วยไม่น่าจะได้แล้วเรียบร้อยนะฮะ โอเคทุกคนเก็บสี่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวรอดูสักครู่หนึ่งเผื่อเขาหลุดนะครับ
Few moments later.
โอเคครับทุกคนแมวชนะไปเป็นที่เรียบร้อยผมลืมบอกไปเลยครับว่า skill พริกไทยมันสามารถทำ combo กับกับดักปลากระป๋องได้นะ ในกรณีที่วางกับดักปลากระป๋องไปเนี่ยเอาพริกไทยปาใส่กับดักก็จะระเบิดได้นะฮะนะเอาไว้โซลูชีตก็ได้นะครับหรือจะเอาไว้ระเบิดใส่หนูก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับนะเอาไปประยุกต์ใช้กันเอานะฮะโอเคครับทุกคนหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย